บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน ร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการ บี แอล เอ Happy Life คีตะมวยไทยแอโรบิก พร้อมส่งมอบความสุขที่มากกว่า คีตะมวยไทยคือการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก โดยใช้ท่วงท่าของแม่ไม้มวยไทย มาเป็นต้นแบบในการเคลื่อนไหวร่างกาย ทั้งหมัด เท้า เข่าศอก ประกอบเข้ากับเสียงดนตรี กลายเป็นรูปแบบของการออกกำลังกายที่มีความสวยงาม พริ้วไหวต่อเนื่อง สนุกสนาน ทั้งยังได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว สืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทย มรดกอันล้ำค่ายิ่งของคนไทย
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตเราก็รู้สึกยินดีนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้คนไทยออกกำลังกาย และก็มีสุขภาพที่ดีนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าจะนำมาซึ่งชีวิตที่มีความสุขมากกว่าครับ
ก็ขอเชิญชวน เยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมกับโครงการของเรานะครับ
เพื่อสร้างกระแสการออกกำลังกายให้เข้าถึงประชาชน กรมอนามัยและกรุงเทพประกันชีวิตได้ผลิตเพลงและมิวสิกวิดีโอประกอบเพลง ใช้สำหรับการเต้นคีตามวยไทยแอโรบิก เพื่อใช้ในการออกกำลังกายให้มีความสนุกสนานมากขึ้น เข้าถึงทั้งในมหาวิทยาลัย โรงเรียนหรือตามชุมชนต่างๆ นอกจากนั้นกรมอนามัยยังได้จัดกิจกรรมสัมมนา โดยเชิญผู้นำการเต้นแอโรบิกเข้ารับการอบรมเชิงวิชาการ และการปฏิบัติระดับสูงประจำภาคต่างๆ เพื่อที่ผู้นำเต้นในชุมชนนั้นๆ จะได้นำความรู้ทางด้านการเต้นคีตะมวยไทยแอโรบิก ไปนำเต้นให้กับชุมชนของตนเอง และเพื่อการเผยแพร่โครงการและส่งเสริมการออกกำลังกายให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ จึงจัดกิจกรรมรถโชว์เพื่อเดินสายไปยังชุมชนและจังหวัดต่างๆ ได้ร่วมกันออกกำลังกาย เพื่อจูงใจให้ประชาชนสนใจการออกกำลังกาย ยังจัดการประกวดเต้นคีตะมวยไทยแอโรบิก โดยการส่งคลิปเข้าร่วมชิงเงินรางวัลมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และตัดสินโดยผู้เชี่ยวชาญจากกรมอนามัย กิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้สนใจในทุกภาคทั่วประเทศ ถือได้ว่าโครงการ บี แอล เอ Happy Life คีตะมวยไทยแอโรบิก เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ในการจัดกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ เข้าถึงประชาชนทุกเพศทุกวัย ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ ตลอดจนกิจกรรมนี้ส่งผลกระตุ้นให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย และอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย อันเป็นสมบัติอันล้ำค่าของไทยไปพร้อมๆกันอย่างลงตัว โครงการ บี แอล เอ Happy Life คีตะมวยไทยแอโรบิก โครงการดีๆ ที่ทำให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างมีความสุข วันนี้เราจะมาพบว่าใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทย